หนึ่งสองสามสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Have a B O Day นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางมุ่งหน้าสู่สปันบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง แวะซื้อน้ำนะครับ แล้วก็ ช้อปปิ้งที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นิดหน่อย ต้องเตรียมเสบียงไว้นะครับ ตอนนี้คือเกิดอะไรขึ้น โอเคเรากลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ เกิดปัญหาอุบัติเหตุนิดหน่อย ตอนนี้เรากำลังเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ ให้บอยเป็นคนขับไปก่อนแบบเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวถ้าถึงตอนขึ้นดอยเราจะเป็นคนขับเอง นี่ตอนนี้บอยกำลังขับอยู่นะครับ วันนี้จะแอบพิเศษนิดนึงก็คือเราไปสปันแบบไปพักคืนครั้งคืนครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะไปทางถนนหมายเลขสามนะครับทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะไปทางเส้นนี้ แล้วก็ไม่เคยไปมาก่อน เห็นเขาบอกว่าทางมันยากก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ว่าเราจะขับไหวไหม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือน้ำพร้อม ของพร้อมเสบียงพร้อมของเยอะแยะมากวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าสปันบ่อเกลือจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคน ข้างหน้านะครับคือวิวที่ดีมากๆ และตอนนี้โค้งเริ่มเยอะมากๆแล้ว เดี๋ยวถ้าบอยไม่ไหวเนี่ยจะต้องสลับกันขับแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางเนี่ยยังง่ายอยู่ ก็ต้องค่อยๆขับกันไปส่วนใครที่อยากมาเที่ยวน่านนะครับ พฤศจิกาธันวาเนี่ยเนี่ยรีบจองที่พักจองอะไรไว้เลย ไม่งั้นเนี่ยไม่ทันแน่ๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเราถึงที่มันเป็นถนนโค้งเป็นเลขสามเดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปให้ทุกคนดูกันนะครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงกันที่จุด checkpoint นะครับ เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คจุดที่หนึ่งนะครับสำหรับเส้นทางนี้นั่นก็คือโค้งตัวยูนั่นเองนะครับ ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ เดี๋ยวเราจะลงไปพาทุกคนไปดูดีกว่าว่าโค้งตัวยูมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังรอให้กลุ่มนี้ไปกันอยู่ แล้วก็ตรงนั้นคือที่เป็นตัวโอไม่เห็น อ่ะเห็นเห็นนี่ มีคำว่า I แล้วก็ love นะครับคำว่า you ก็คือตรงที่เป็นตัวโค้ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน และนี่ก็คือโค้งตัว U นะครับทุกคน ถ้ายังไม่เห็นว่ามันเป็นตัว U ยังไง เปิด Y ปุ๊บมันก็จะเห็นเลยนี่คือตัว U นะครับ นี่ก็คือ I love you I love you <laughs> แล้วดูสีดิ นี่สีบอย
การแต่งกาย
แล้วนี่สีเรากับกระเป๋า <laughs> สดใสบนดอยเวอร์
สีธรรมชาติ
เดี๋ยวเราไปหารูปกับโค้งตัว U กันนะครับ ว่าแสบตา ทุกคนครับ เรามาถึงโค้งเลขสามแล้ว แต่เราให้ดูคนนะครับ นี่คือความเป็นจริง ตาดา นี่คือคน คน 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 โอ้ คนเยอะมากทุกคน
เดี๋ยวรอดูรูปที่เราได้มานะ
ทุกคนครับ ตอนนี้ถ่ายรูปที่ถนนหมายเลขสามเสร็จแล้ว คำเตือนก็คือระวังรถหนึ่ง สองก็คือ
คน
คนนะครับ สามก็คืออย่ามาตอนสายๆ เพราะคนเยอะมากดูดิ คนเยอะสุดๆ เอาเป็นว่าไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ ร้อนไม่ไหว แต่เราได้รูปมา
เร็วรถมาก
เยอะมากเลยแหละ โอ้เออโอเค โอเค <laughs> ทุกคนครับ เรามาถึง จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดแล้วที่บอกแล้วว่า the best world นี่ ตาดา ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นโค้ง แบบพับผ้าไหลมาจุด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 ลงไปตรงนู้น ดูรถบรรทุกดิ คันนิดเดียวเองแล้วเราก็ต้องขับลงไปทางนี้นะครับ ทางค่อนข้างยากเลยแต่ว่าก็คือวิวสวยมาก เราจะเข้าไป หมู่บ้านสปันกันต่อใกล้จะถึงแล้ว ไปเจอกันที่สปันเลยแล้วกันนะครับ ตาดาทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงที่พักกันแล้วนะครับ อยู่ที่สปันคีรีแคมป์นะครับ ก็พอมาถึงปุ๊บสิ่งที่เจอเลยก็คือนี่ฝนนะครับ ฝนตกหนักมาก พอลงรถปุ๊บก็คือฝนตกเลย ไม่ได้ไปไหนแล้วทีเนี้ย เช็คดูสภาพอากาศปุ๊บก็คือแบบโอ้ฝนตกหนักมาก แล้วเราก็เข้ามาถึงที่พักกันแล้วนะครับ เราพักเป็นแบบกระโจมแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีมุ้งแล้วก็มีผ้าใบเอาไว้กันฝนให้นะครับ ที่นอนก็จะประมาณนี้เลย แต่ติดตรงที่อย่างเดียวตอนนี้คือฝนตก <laughs> ไปเที่ยวไหนไม่ได้เลย ที่พักนะครับมีจักรยานให้เช่า ไม่เช่า เป็นจักรยานให้เราเนี่ยปั่นฟรีได้ออกไปเที่ยวในในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกยังไม่น่าจะปั่นจักรยานไปไหนได้ เดี๋ยวรอดูสภาพอากาศสักพักหนึ่งก่อน ถ้าฝนหยุดแล้วอาจจะไปปั่นจักรยานเล่นข้างในหมู่บ้านแล้วก็ออกไปหาอะไรกินนะครับ ตอนนี้ก็มานั่งรอให้ฝนตกก็ทำงานเล่นๆกันที่พักเป็นไปก่อนนะครับ กันครับทุกคนตอนนี้เราจะกำลังจะไปหาอะไรกินที่ข้างในหมู่บ้านนะครับ ฝนหยุดแล้วนี่บรรยากาศดีมากดูดิดูหมอก สวยเวอร์
อุ้ย
สวยปะ
เออเออเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
<laughs>
เออเพิ่งเห็น
และนี่คือที่พักเราอยู่ตรงนี้ จริงๆเขามีจักรยานให้ปั่นด้วย แต่ว่าฝนมันยังปล่อยๆมันยังไม่หยุดแบบจริงๆจังๆก็เลย เอารถไปดีกว่านะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นไปปั่นจักรยานในหมู่บ้านกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปกินข้าวร้านไหน ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สะพานเป็นแหล่งโอโซนชั้นดีของสปัน แต่ว่าบรรยากาศมันก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็ บอ แต่ได้แดด เอาไม่มาหากันเหรอ มาปะ ไอ ชื่ออะไรอ่ะ ไอ้ดูดิ ใครอ่ะ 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 <laughs> อยู่นี่บอ ไอโบ
ก็เป็นร้านครูพึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสะพาน สะพานที่เราเพิ่งไปถึงเมื่อกี้ ก็จะเป็น feel แบบ
นี่นะครับ เราสั่งอาหารมากินกันของบอยเป็นผัดไทย และก็นี่ส้มตำ และก็นี่ สุกี้แห้งนะครับ กับวิวแบบปังๆแบบนี้เลย เสียดายมากที่น้ำมันแบบเป็นสีแดงๆ แต่ว่าก็โอเคอยู่เด้อ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะครับ
โอ้โห
เฮ้
อือหือ
ตามมาอีกแล้ว ไอ้โบ แกหิวข้าวใช่ปะเนี่ยดูดิ ดูมันกระดิกหางดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่
นี่ของฉันนะเว้ย ไอ้โบ โบ งี้ <laughs> จืดึง จืดึง <laughs> ตอนนี้เราก็กินมื้อดึกกันนะครับ นี่เป็น
ใช่
ข้าวกล่องที่เราสั่งมาจากร้านครูพึ่ง
ครูผึ้ง
เมื่อเช้า ร้านเขาปิดออเดอร์สุดท้ายตอนหกโมงเย็นที่เป็นแบบสั่งข้าวกล่องได้ แล้วก็ที่พักเราเนี่ยเขาเขามีเซตอาหารให้แต่ว่าสามร้อยบาท
ใช่
เราก็เลยซื้อข้าวกล่องมาแทนนะครับ แล้วก็มานั่งกินแบบนี้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็นอนเล่นแป๊บนึง
อืม
พรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้าไปปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่าในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็จะไปคาเฟ่
อะไรวะ
หยุดเวลาคาเฟ่
เออ
นี่ไงเราหยุดเวลาอย่างงี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไปเที่ยวคาเฟ่กันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน แล้วก็จะไปอาบน้ำ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นตอนกลางคืนนิดๆหน่อยๆที่หน้าที่พักแล้วกัน กินข้าวก่อนนะครับกระดาทุกคนครับ ตอนนี้เราอาบน้ำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ เออเหนื่อย <laughs> เหนื่อยกับการขับรถนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมาก ชิลๆ น่าเสียดายนิดหน่อยตรงที่มาถึงปุ๊บ พอเท้าเหยียบแผ่นดินสปันปุ๊บก็คือฝนตกหนักเลย แล้วก็กว่าจะหยุดก็เกือบเกือบสี่โมงเย็นแล้ว ก็เลยทำให้เรานั้นไม่ค่อยได้ไปไหน ยังไงพรุ่งนี้เราก็ตามแผนเดิมคือตื่นเช้ามา ไปปั่นจักรยานเล่นในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ไปคาเฟ่ หยุดเวลาคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ที่กำลังฮิตแล้วก็กำลังดังมากๆเลยที่สปัน แต่ว่าคืนนี้ก็ต้องพักเอาแรงก่อนนะครับ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ก็เหมาะกับการนอนห่มผ้าห่มมาก นี่ก็อยู่ในห้องนอนที่พักกันแล้ว คืนนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศตอนเช้าที่นี่กัน น่าจะฟินมากๆแน่นอนเพราะฝนตกน่าจะมีหมอกนะครับ ไปดูพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
จุดไหน จุดไหน
<laughs> ปอยทำงานอยู่
เอ้าอะไรเงี้ย
แท้ <laughs> จักรยานสีแดงเธอ ตอนนี้เรากำลังจะไปปั่นจักรยานกันนะครับ เอาแบบชิลๆระยะห่างใกล้ๆสรุปก็คือสุดท้ายก็คือปั่น นี่เขาก็มาปั่นกัน ตอนนี้บอยกำลังจะไปสมทบแล้ว บ๊ายบาย
มาสิมาสิ เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจักรยานสีแดงเมื่อกี้ไม่มีลมยาง ก็เลยต้องมานั่งซ้อนกัน เว้ยเว้ยเว้ย สุดยอด เอาละจ้าเอาละจ้านักปั่นมือหนึ่งระดับโลกจ้า ขับยังไม่ตรงเลยจ้า นี่คือวิวระหว่างทางนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีทางเกิดอะไรขึ้น อะไร อยู่มันก็เบี่ยง
<laughs>
เราจะไปหาโบ้กัน
อุ้ยสวย
หรอ
จบแล้วนะครับสำหรับการมาพักที่สปันวันนี้เดี๋ยวเราจะไปแวะกันต่อที่คาเฟ่อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับลงไปข้างล่างในตัวเมืองกันแล้ว ตอนนี้บอยกำลังไปทำเรื่องเช็คเอาท์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่หยุดเวลาคาเฟ่นะครับน้องๆ ของเราสั่งเป็นโกโก้มาแล้วก็ของบอยเป็น
ชาพีชเพราะไฟดับ
ตอนนี้ไฟดับนะครับ เครื่องดื่มเนี่ยเลยทำอะไรได้ไม่มาก แล้วก็คนเยอะมากทุกคน คนเยอะจริงๆ ทางก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ใครที่จะมาเที่ยวที่นี่ก็ต้อง คิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี <laughs> เดี๋ยวเราขอ ดื่มเครื่องดื่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปเล่นเล็กๆน้อยๆเอาตรงมุมยอดฮิตละกันให้มันแบบว่าจบๆเร็วๆแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวสรุปทริปนี้ให้ฟังนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปตรงจุดถ่ายรูปนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดถ่ายรูปที่แบบฮิตมากๆ ที่ใครๆมาที่คาเฟ่หยุดเวลาก็ต้องมาถ่ายที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวก่อนให้น้องก็ถ่ายก่อน เขากำลังทำวิดีโออยู่
จันตังบีลานจันนี้ไม่ตัง